สวัสดีครับทุกคน นี่เรากลับมาอยู่รถใหม่ น่าจะเป็น Agera RS ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ดู Koenigsegg Agera RS น่าจะชื่อนี้แหละ นี่ ดูเปิดประตูโหยังหรู ดูก่อน ดูก่อน นี่ เปิดกระโปรงหน้าด้วย ดู เป็นไง นี่นี่นี่ดูเปิดประตู ค่อยๆเลื่อนแล้วเปิด เป็นไง รถใหม่เรา มีเปิดท้ายด้วย อ๋อเป็นไง ดูไปดูมายังกับ Transformer โอ้นี่มัน Transformer ชัดๆ อ๋อ สวยสวย นี่ใช้เวลานานมากกว่าจะซื้อรถคันนี้ได้ อ๋อ เปิดประตูไม่ใช่ปิดประตู นี่ผมต้องไปเก็บเหรียญในโหมดออนไลน์เลยนะเนี่ยโหใช้เวลานานมาก เป็นไง สวยปะ กว่าจะซื้อรถคันนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวไปทำภารกิจกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนภารกิจจากภารกิจตำรวจมั่ง ไปเป็นภารกิจรูปกุญแจแล้วกัน รูปกุญแจมือ น่าจะได้ น่าจะสบายสบายเลยได้รถคันนี้มา เร็วมาก วิ่งแป๊บเดียวขึ้น เกือบ200อ่ะเมื่อกี้
Wow.
วิ่งระยะสั้นอ่ะ นี่ถึงแล้ว รูปกุญแจมือ ไหนดูซิ หลบหนีจากการไล่ล่า คุณกำลังถูกตำรวจไล่ล่า เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางเพื่อหลบหนีจากการไล่ล่า อ๋อ โอเค สบายสบายอ่ะ รถแรง รถเราแรงอยู่แล้ว ไปเลย แป๊บเดียวจะ200แล้ว โอ้โห รถแรง รถแรง คุมรถไม่อยู่ ไหนตำรวจ โอ้ย ตำรวจไม่เห็นฝุ่นแล้ว โอ้ มัวแต่ดูตำรวจ ขี่เลย ไปเลย ตำรวจตามเราไม่ทันอยู่แล้ว เพราะรถเรามันแรงเกิน แป๊บเดียวจะเสร็จภารกิจแล้ว ไหนเอ่ยคุณตำรวจเนี่ยชะลอให้แล้วเนี่ยไม่เห็น <laughs> ตำรวจหายไปแล้ว โอเคเสร็จภารกิจ เดี๋ยวเราทำภารกิจเดิมนี่แหละ เอาภารกิจเดิมให้มันหมดไปเลย เนี่ยอยู่ใกล้ๆเอง ภารกิจกุญแจมือ ไหนดูซิ น้ำมันเหลือครึ่งเดียวไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่า โอเคนะปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆลงรถ เดี๋ยวดูเปิดประตู อ๋อเปิดประตูอย่างเท่ เปิดฝาถังน้ำมัน เติมน้ำมันหน่อยครับเราต้องเติมเองใช่ไหมเนี่ยไม่มีเด็กปั๊มใช่ไหมเนี่ย 5,000 กว่าเหรียญ โอเค เด็กปั๊มหายไปไหนวะ อ้าวกดผิด จะกดปิดประตู โอเคไปลุยภารกิจกันต่อ ขอดูภารกิจหน่อยสิ หลบหนีจากการไล่ล่าคุณถูกเอ้า มันข้อความเดิมนี่ว่ะ หรือว่าภารกิจไอ้ที่เป็นรูปกุญแจมือเนี่ยมันจะเป็นข้อความเดิมหมดเลย ช่างมัน เรามาหนีกันดีกว่า ไปทางนี้ มีการกระตุกข้างหน้าก็มีตำรวจ หลบมาทางนี้ โอ้ยตกน้ำตกน้ำ อุ้ยนิดเดียว เฮ้ยรีบไปเดี๋ยวโดนตำรวจชน โอ้ยนี่ไงโดนชนตูดไปแล้วหนึ่งที รถกระจึงหนึ่ง โอ้ยบินไปแล้ว ตำรวจตามมาแล้ว ต้องรีบ อีกนิดเดียว เย้ สำเร็จ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยภารกิจกันต่อ ยาวๆเลยวันนี้ ภารกิจลูกกุญแจมือ อยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ซอยหน้าเลี้ยวขวาไป รถแรงมาก ถึงแล้ว ข้อความเดิมจริงๆด้วยหลบหนีจากการไล่ล่า โอเค รถพี่แรงไอ้น้องตำรวจตามไม่ทันหรอก โอ้โห200รถแรงมาก รถแรงแล้วก็นิ่งด้วย โอ้ เสียอย่างเดียวรถมันต่ำไปหน่อย ขึ้นฟุตบาทแทบไม่ได้เอ้า ชนต้นไม้เฉย เฮ้ยตำรวจไม่เห็นแล้ว ชิวๆเลยแง่ เข้าเส้นชัยดีกว่า โอเคภารกิจสำเร็จ ไปเดี๋ยวไปดูภารกิจต่อ เก็บเหรียญตรงนี้ด้วย ภารกิจ ลูกกุญแจมือ โอ้ต้องค่อยๆต้องค่อยๆข้างหน้ามีรถตำรวจ อย่างที่บอกนะ เวลาเจอตำรวจเนี้ยอย่าขี่เกิน90เดี๋ยวโดนจับต้องระวังไว้ จริงๆถ้าผมจะขี่หนีได้เลยก็ได้แหละแต่ว่ามันเสียเวลา ต้องโดนตำรวจไล่ ไป พ้นแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ ภารกิจลูกกุญแจมืออยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ข้างในสนามบิน อ๋อขี่เลย ขี่รถเลยสนามบิน ทางเข้าสนามบินเลี้ยวขวาข้างหน้า โอเค เข้าไปเลย โอ้ มีเครื่องบินด้วย สนามบินก็ต้องมีเครื่องบินสิ อ๋อมีเหรียญด้วยเดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน สวยได้15เหรียญละ โอเคภารกิจ หลบหนีการไล่ล่า คุณกำลังถูกตำรวจไล่ล่าข้อความเดิม น่าจะอย่างนั้นแหละ มา2คันวะ โอ้ย ไปตีรออะไร มีแค่2คันตรงนี้ตามไม่ทันหรอก โอ้ ข้างหน้าก็มี เฮ้ย โดนไปครึ่งหลอด เกือบครึ่งหลอด ไม่ได้ จะให้ตำรวจชนไม่ได้ อันตรายจัด หน้าก็มีขี่มาทางนี้ นี่ไง มาร์ค อยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้โห ถึง เอ้า ยังไม่ถึงเหรอ โอเค เสร็จเรียบร้อย เก็บเหรียญก่อน นี่ไง ภารกิจอยู่ใกล้มาก ภารกิจลูกกุญแจมือ ดูซิ ข้อความเดิมเลย มีจะโอ้โห รอบนี้มา3คันมาข้างหลัง ถามว่ากลัวไหม ไม่ เพราะรถเราแรงอยู่แล้ว รถเราแรงแล้ว ดูอ่ะ 200 กว่า โอ้โห จะเร็วไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้ ขี่เลย ขี่เลย เอ้า เก็บไปแล้วนี่ ไปต่อ โอ้โห โอ้แรงแรง ถ้าตกน้ำนี่แย่เลยเนี่ย ข้ามสะพาน ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย โอเค เส้นชัยเขาไม่หยุดอยู่ในป่า ในสวนสาธารณะ อ๋อ เป็นไง รถแรงเรารถใหม่ แรงด้วยเท่ด้วย เดี๋ยวทำอีกสักภารกิจหนึ่งแล้วกัน เก็บเหรียญกัน ลองทำอีกสักภารกิจหนึ่ง ทางออกทางไหนวะเนี่ย อ้าว ไม่ ออกไม่ได้อ่ะ ทางแคบเกิน ทางออก ทางออก นี่ไง เจอแล้ว ไปตามหาภารกิจ ปึ๊บ ตำรวจอยู่ข้างหน้า ต้องค่อยๆ สวัสดีครับคุณตำรวจ เอ้า ภารกิจไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ ภารกิจอยู่ตรงไหนนะ อ๋อค่ะ ฝั่งโน้น ฝั่งตรงกันข้าม โอเค ไป ภารกิจสุดท้ายในวันนี้ โอ้ย ทำไมไม่หลบล่ะเพื่อน ทำไมรถเรามันแรง โอ้โห สะบัด ยังไง หลบหนีจากการไล่ล่าเหมือนเดิม ตรงนี้มาสองคัน ไปสิรออะไร อ๋อ เฮ้ย ข้างหน้า อื้อหือ ไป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  โอ้โห เรียบร้อย คุณถูกจับ เพื่อหลบหนีจากตำรวจอัปเกรดรถของคุณในศูนย์บริการหรือซื้อรถที่เร็วกว่า อ๋อ โดนตำรวจจับ โอเค ไว้มาดูต่อกัน part หน้าว่าผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย